ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวนะครับกับปลาสวรรค์ตราทาโร่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเส้นชุบน้ำจิ้มนะครับก็จะมี 2 รสชาติด้วยกันนะครับกับรสหมาล่าเสฉวนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นคาโบนาร่าเผ็ดเกาหลีนะครับซึ่งส่วนประกอบมันจะเหมือนกันนะครับต่างแค่ในเรื่องของเครื่องปรุงเท่านั้นเองเพราะว่าอะไรครับส่วนประกอบ base มันจะเหมือนกันนะครับทั้ง 2 ตัวนั่นก็คือเนื้อปลา 55% นะครับน้ำตาล 10% แป้งมันสำปะหลัง 5% นะครับแป้งสาลี 2% แล้วก็พริก 1.2% นะครับเกลือเสริมไอโอดีน 1.2% แต่ตัวที่มันเป็นตัวนี้ครับที่มันเป็นเขียนว่าของคาโบนาร่าเผ็ดเกาหลีเขาจะใส่เครื่องปรุงรสคาโบนาร่า 14% นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหมาล่าเสฉวนนะครับเขาจะใส่เครื่องปรุงหมาล่าเสฉวนนะครับ 15.3% นะครับนอกนั้นส่วนประกอบพวกเนื้อปลาแล้วก็พวกพริกเนี่ยเท่ากันนะครับอย่างที่พี่อันบอกไปนะครับเพราะเราอ่านตามส่วนประกอบข้างหลังโอเคครับเรามาชิมรสชาติกันดีกว่านะครับ ก็2ตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ20 บาทนะครับก็โอเคมาตัวนี้ก่อนนะครับกับหมาล่าเสฉวนนะจ๊ะ เฮ้ยกลิ่นก็ มันมีกลิ่นเผ็ดออกมานะครับแต่ว่าคือเผ็ดอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีความมีเสฉวนออกมานะเพราะว่าถ้าเกิดเราดมตามกลิ่นนะมันจะมีกลิ่นเผ็ดแล้วก็ออกเสฉวนนิดนึงอ่ะคือรู้สึกว่าความเป็นของพริกหม่าล่าเสฉวนออกมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ออกมามากนะครับแต่ว่าก็มีกลิ่นเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ก็ได้ขนาดนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่นะครับเป็นแผ่นชุบมาเลยขนาดนี้นะครับ20 บาท โอเคครับคราวนี้เรามารีวิวรสชาติว่าจะเป็นยังไงกันบ้างดีกว่า นะครับ เส้นเหนียวนุ่มไม่ตามมาตรฐานทาโร่ มีรสเผ็ดออกมา มีรสหม่าล่ามา แล้วตอนนี้ถือว่าทำใช้ได้นะครับอย่างแรกคือ ได้ตามมาตรฐานของทาโร่เขาจะมีความเหนียวแบบทาโร่แล้วก็คราวนี้มีเวลากินอ่ะมันมีรสเผ็ดออกมา แต่ว่า มันเผ็ดแล้วมันมีกลิ่นหม่าล่าเสฉวนมานิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรานึกถึงหม่าล่าครับเราจะนึกถึงแบบ ความชาที่ปลายลิ้นอ่ะแล้วก็มีปี๊ดนิดนึงอ่ะ ไอ้นี่ให้ความเผ็ดแล้วมีกลิ่นแต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่มันแบบชาๆแล้วก็แบบเบี้ยซ่าๆลิ้นอ่ะถ้าเกิดใครกินหม่าล่าเกรดดีๆครับเราจะรู้ใช่ไหมว่ามันมีชาแบบ ปลายลิ้นนิดนึงอ่ะ ยังไม่ออกขนาดนั้นมีแค่ความเผ็ดกับมีกลิ่นหม่าล่านะครับโอเคครับคราวนี้เราลองชิมนะครับกับคาโบนาร่านะครับ แชน นะจ๊ะคาโบนาร่าเผ็ดเกาหลีนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวแบ่งใส่นี้ก่อน โอเคครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมนี้กันดมกลิ่นก่อน เอ้ยมีกลิ่นคาโบนาร่ามาอยู่นะ เวลาในปากก็มีคาโบนาร่ามันนิดนึง แล้วก็รสเผ็ดก็ยังมีอยู่ แต่ว่าตัวนี้เผ็ดกว่า ตัวนี้เผ็ดน้อยกว่านะครับ ก็ถือว่าทำใช้ได้นะ ก็คือว่า มันมี รสชาตินะครับแล้วมีกลิ่นของคาโบนาร่าออกมาแต่ว่า ถามว่าเผ็ดแบบเกาหลีไหมมันมีเผ็ดแต่ว่าเผ็ดเนี่ย นึกถึงเกาหลีไหมยังไม่แน่ใจพูดตรงๆถามว่าเป็นคาโบนาร่าที่เผ็ดไหมเผ็ดแต่ว่าคุณมีคำว่าเกาหลีครับเพื่อนกินแล้วพบไอ้บะหมี่เกาหลีเผ็ดๆเพื่อนก็กินนะดังนั้นเพื่อนก็รู้เลยครับว่าเผ็ดเกาหลีเป็นยังไงซึ่ง เป็นคาโบนาร่าที่เผ็ดพูดตรงๆก็สองอันนี้นะครับยอมรับนะครับที่เขาเขียนว่าเผ็ดก็เป็นที่เผ็ดนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีความเผ็ดมากกว่าแล้วก็มีกลิ่นหม่าล่ามาตัวนี้ก็จะเป็นความเผ็ดที่น้อยกว่าตัวนี้นะครับแต่ว่า มันก็จะมีกลิ่น ของคาโบนาร่ามาด้วยแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกาหลีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันรู้สึกถึงความได้แค่ความเผ็ดโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ